สวัสดีค่ะทุกคนฟ้าค่ะ
เก๋ค่ะ พวกเราเป็น Marketing Intern ที่ Terrestrial ค่ะ
วันนี้ฟ้ากับเก๋ก็จะพาทุกคนมาทัวร์กันว่าภายในอาณาจักร Terrestrial พื้นที่3ไร่กว่าแห่งนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างภายใน1วัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
เช้านี้ของเราเริ่มต้นที่ 8:45 ค่ะ พอถึงที่ทำงานแล้ว พวกเราก็จะมาลงเวลาทำงานกันก่อน แล้วก็เริ่มเตรียมตัวเพื่อเข้างานในเวลา 9 โมงค่ะ ปกติที่ Terrestrial จะมีประชุมตอนเช้าแบบสั้นๆ เพื่ออัปเดตงานของแต่ละฝ่ายในวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัส หลังจากนั้นพวกเราก็จะแยกย้ายกันไปทำงานค่ะ ทีมออฟฟิศก็จะขึ้นมาทำงานข้างบน งานก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละฝ่าย วันนี้เราเอาบรรยากาศห้อง marketing มาให้ทุกคนได้ชมค่ะ พอลงมาด้านล่างก็จะเป็นพี่ๆทีม Operations ค่ะ กว่าจะได้เซรามิกสวยๆ แบบนี้มาแต่ละชิ้นเนี่ย พี่ๆทีมสตูดิโอของเราทำงานกันหลายขั้นตอนมาก เพราะเซรามิกของเราเป็นเซรามิก handmade ที่ใส่ใจทุกรายละเอียด เริ่มตั้งแต่การเตรียมดิน การหล่อดิน การขึ้นรูป นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ เราจะต้องนำดินที่เราขึ้นรูปแล้วเนี่ย มาตัดแต่งเพื่อให้เกิดความสวยงาม แล้วก็การปั๊มโลโก้โลโลของเราลงไปบนเซรามิกค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ดินเปลือยแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเข้าเตาเผารอบที่ 1 จะได้ชิ้นงานที่เรียกว่าบิสกิต บิสกิตก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีขาวหม่นๆแบบนี้ แต่ว่าขั้นตอนก็ยังไม่จบนะคะ เราต้องเอาบิสกิตเหล่านี้ไปชุบเคลือบ เพื่อให้ได้สีสันที่สวยงาม เสร็จแล้วเราค่อยเอาไปเผารอบที่ 2 ค่ะ จุดไฟ ปิดเตา เผาด้วยอุณหภูมิที่สูงมาก เพื่อให้ได้งานดินเผาที่แข็งแรงและก็ทนทานค่ะ พอเราได้เซรามิกที่เป็นชิ้นงานสมบูรณ์ดีแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของพี่ๆทีมโกดังต่อค่ะ ทีมโกดังของเราก็จะนำเอาเซรามิกมา QC มาเช็ดขัดถูให้สวยงามเพื่อเตรียมส่งออกค่ะ แล้วก็นำเซรามิกของเรามาแพ็คใส่ bubble ให้แน่นหนา นำลงกล่องปิดผนึกให้เรียบร้อย แล้วก็ไม่ลืมที่จะติดบาร์โค้ด เพราะว่างานของเราส่งขายที่อเมริกา การส่งขายที่อเมริกาเรื่องบาร์โค้ดเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือโกดังขนาดย่อมๆของเรา และนี่ก็คือของที่เตรียมจะส่งค่ะ กิจกรรมของเราก็จะดำเนินไปอย่างนี้ทั้งวันตั้งแต่ 9 โมงจนถึงเวลา 5 โมงเย็นที่เป็นเวลาเลิกงานค่ะ มาลงเวลาสแกนนิ้วเลิกงานกลับบ้าน แล้วพวกเราก็จะตื่นเช้ามาเจอกันใหม่ในเวลา 9 โมงค่ะ เราขอส่งท้ายวิดีโอนี้ด้วยความในใจเล็กๆของเรา intern ที่ Terrestrial ค่ะ
ใกล้จะจบ intern program แล้ว เกดมีอะไรอยากบอก Terrestrial ไหมคะ
ก็ต้องขอบคุณ Terrestrial มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้โอกาสมาฝึกงานที่นี่ แล้วก็ได้ประสบการณ์เยอะมากในฝ่าย marketing ค่ะ แล้วก็รู้สึกถึงความใส่ใจกับ intern ของที่นี่ แล้วก็ประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ Marketing Intern เป็นไงบ้างคะ
ก็สำหรับ Marketing Intern ก็คือประทับใจพี่ๆที่เขา willing to share กับเรามากๆ แล้วก็ประทับใจวัฒนธรรมของที่นี่มากๆ ที่นี่จะเป็นวัฒนธรรมผสมผสานค่ะ เป็นวัฒนธรรมไทยแล้วก็วัฒนธรรมตะวันตก ถ้าใครอยากลองทำงานจริงที่เป็นวัฒนธรรมผสมผสานก็อยากให้มาลองที่นี่ค่ะ Intern ฝ่ายโลจิสติกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ทุกวันเนี้ยได้ฟังภาษาเหนือแบบ ทุกวันได้เยอะที่สุดเท่าที่เคยฟังมาเลยค่ะ ถึงแม้จะแบบไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างก็ตาม แล้วก็ได้ทำงานจริงทุกขั้นตอนได้รู้ระบบการ ของโกดังทุกอย่างเลยค่ะ สุดยอดมากๆถึงแม้เป็นเด็กฝึกงานก็ยังทำทุกอย่างแบบที่ว่าได้เรียนรู้ทุกอย่าง ในการ เตรียมสินค้าหรือเอกสารทุกอย่างเลยค่ะ ที่นี่สุดยอดมากๆเลยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม Terrestrial ไว้ ไม่ว่าจะช่องทางไหนๆ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและก็วิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ